พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เมนูนี้นะครับเป็นพาสต้าสุดพิเศษเลยครับคนจะทำพาสต้าที่มีรสชาติแบบกึ่งไทยๆจีนๆนะครับเป็นรสชาติของซอสพริกไทยดำครับซึ่งเส้นพาสต้าที่เราจะใช้จะเป็นเส้นบูคาตินีนะครับเส้นตัวนี้มีเอกลักษณ์มากทีเดียวครับเราจะเคล้ามากับซอสพริกไทยดำแล้วก็เสิร์ฟมากับทูน่าทาทากิครับทูน่าทาทากินะครับจะเป็นทูน่าที่เป็นเกรดซาชิมินะครับเราจะเอาแบบสดๆแบบนี้นะครับโรยด้วยเกลือพริกไทยง่ายๆเลยครับแล้วก็ลงไปย่างในกระทะซึ่งเราจะย่างด้วยความร้อนสูงนะครับโดยใช้เวลาแค่สั้นๆเรียกว่าให้ด้านนอกเนี่ยครับสุกแต่ด้านในยังดิบอยู่นะครับพักให้เย็นลงแล้วเสิร์ฟกับจานพาสต้าของเรากระทะของเรานะครับร้อนๆเลยครับผมเราใส่น้ำมันลงไปน้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับผมสำหรับชิ้นปลาปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยครับ ซับน้ำด้วยครับผม ลงไปทีละด้านครับ ทูน่าของเราสุกและสีสวยแล้วนะครับเฉพาะด้านนอกก็พอนะครับนำออกมาพักได้เลยครับ น้ำต้มเส้นของพลเดือดแล้วครับใส่เกลือตามลงไปครับผมสูตรนี้นะครับพลจะใช้เส้นบูคาตินีเส้นบูคาตินีของแอคเนซี่นะครับถ้าจำชื่อไม่ได้จำเป็นหมายเลขก็คือหมายเลข6นั่นเองนะครับจุดเด่นของเส้นตัวนี้เขาจะเป็นเส้นยาวแต่เวลาที่เราทานเนี่ยครับเราจะสามารถแบบดูดลมวิบวิบเข้าไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวเส้นของเขาถ้าเรามองในมุมตัดนะครับเราจะเห็นว่ามีลักษณะที่เป็นรูเล็กๆแบบนี้นะครับเส้นตัวนี้เนื้อสัมผัสดีมากนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เวลาที่รับประทานเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันแตกต่างจากสปาเกตตี้ได้อรรถรสไปอีกรูปแบบแนะนำอยากให้เพื่อนๆลองดูนะครับเส้นตัวนี้ต้มให้ได้ระดับ al dente อยู่ที่7นาทีเดี๋ยวเราอย่าลืมจับเวลาด้วยนะครับนำเส้นลงต้มนะครับ ใช้ที่คีบค่อยๆดันเส้นลงไปจับเวลาได้เลยครับส่วนที่เหลือนะครับเราจะโขลกเครื่องพริกไทยดำผสมซอสแล้วก็เตรียมผัดซอสไว้เลยรับรองครับว่าไม่ถึง7นาทีอย่างแน่นอนครับตัวซอสเนี่ยเราจะมีซอสหอยนางรมมีซีอิ๊วขาวมีน้ำตาลแล้วก็มีน้ำสะอาดนะครับเพื่อความสะดวกผสมรวมกันไว้เลยครับในครกนะครับผมเราจะมีส่วนของรากผักชีกระเทียมและเกลือครับ เกลือจะช่วยดึงน้ำออกมาจากสมุนไพรนะครับหลังจากนั้นเราค่อยใส่ เม็ดพริกไทยดำเป็นอย่างสุดท้ายเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ละเอียดมากครับเรียบร้อยแล้วก็ตักออกมาพักไว้ครับน้ำมันลงในกระทะครับผมเครื่องที่เราโขลกไว้นะครับใส่ลงไปเลยครับผัดให้พอหอมครับหอมใหญ่และพริกหวานพริกหวานเนี่ยสีอะไรก็ได้นะครับพอดีพลมีติดตู้เย็นเป็นสีเหลือง ใส่ซอสครับผมอย่าลืมที่จะคนนะครับเพราะว่าซอสเรามีน้ำตาลด้วย ลดไฟครับผม พาสต้าของเราใช้ได้แล้วครับ ถ้าเรารู้สึกว่าแห้งเกินไปนะครับ สิ่งที่สามารถมาเจือจางได้เนี่ยก็คือน้ำต้มเส้นนะครับ ถ้าเผื่อใครรู้สึกว่าทูน่าทาทากิมันไกลตัวและราคาสูงนะครับ สูตรนี้ใส่ทูน่ากระป๋องใส่ปูนะครับ อร่อยเช่นเดียวกันครับ หรือจะใส่เป็นเนื้อไก่สับเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนครับ ตอนนี้ชิ้นทูน่าของเราเย็นแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหั่นครับผม เรียบร้อยครับ อีกรูปแบบหนึ่งของเมนูพาสต้านะครับ เราใช้เส้นบูคาตินีในรสชาติแบบไทยๆจีนๆ แล้วก็มีกลิ่นอายของญี่ปุ่น อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ